เอวบางเท่ากับกระดาษ ส่อง สิบสี่ สาวนักแสดงคนดัง เอวไม่เกิน ยี่สิบสี่ เห็นเอวเล็กๆแบบนี้บอกเลยว่าเผ็ดแซ่บและก็ยังแข็งแรงมาก จะมีใครกันบ้างนั้น เราไปรับชมกันได้เลยจ้า คนที่ สิบสี่ โอปอล์ปาณิสรา คุณแม่ลูกสองที่สวยแซ่บนับวันยิ่งดูแลตัวเองมากขึ้น และผลลัพธ์ที่ได้คือออร่าพุ่ง แถมเอวที่วัดมาก็ได้ ยี่สิบสี่ นิ้ว ซึ่งกว่าจะได้มาขนาดนี้บอกเลยไม่ง่าย ซึ่งโอปอล์เผยว่าต้องใช้เวลาเป็นปี คนที่ สิบสาม ใหม่ดาวิกา หากพูดถึงนักแสดงสาวเอวบางร่างเล็กต้องมีชื่อสาวใหม่อยู่เป็นแน่ ที่ใครต่างก็ยกให้เป็นนักแสดงสาวเอวบางเฉียบที่มาพร้อมกับเอว ยี่สิบสอง นิ้วครึ่ง เวลาที่ได้โชว์สัดส่วนแต่ละครั้ง แน่นอนว่าเป็นคอนเทนต์ที่ตามได้ยากมาก คนที่ สิบสอง อั้มพัชราภา ขึ้นหิ้งเป็นนางเอกในดวงใจของใครหลายคน ถ้าไม่บอกว่าอายุ สี่สิบห้า แล้วก็คงไม่มีใครเชื่อ ขยันดูแลตัวเองทำเอาหลายคนนั้นต้องทึ่งในความเอวบางร่างน้อยของเจ้าตัว ที่เอวบางอย่างกับกระดาษ เอ สี่ เพราะว่าเอวของสาวอ้ำนั้นเฉียบมากแค่ ยี่สิบสาม นิ้วเท่านั้น คนที่ สิบเอ็ด ไอซ์ปรีชญา นักแสดงสาวสวยหรือเจ้าของบทเมรอน ที่นับวันก็ยิ่งสวยวันสวยขึ้น หลังจากที่เผชิญกับมรสุม จนเมื่อเธอนั้นได้ออกมาอัดคลิปชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดเอว บอกเลยว่าเอวเธอนั้นบางเฉียบเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว แถมยังชั่งน้ำหนักเท่ากับเด็กป หก คนที่ สิบ แคทรียา อิงลิช กี่ปีผ่านไปก็ยังสวยแซ่บเหมือนตอนที่เข้าวงการบันเทิงมาใหม่ๆ สำหรับนักร้องสาวสวยชื่อดังคนนี้ เป็นเจ้าของ เอล เอส ยี่สิบสอง ในตำนาน ขนาดหยิบชุดที่เคยใส่เมื่อ ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้ว จนปัจจุบันตอนนี้เธอก็ยังใส่ได้เหมือนเดิม คนที่ เก้า ต้าเหนิงกัญญาวี นักแสดงสาวสวยที่หลายคนยกให้เป็นนักแสดงสาวที่เอวบางร่างเล็กมาก แม้ว่าจะไม่มีการเปิดเผยออกมาว่าเอวเจ้าตัวนั้นเท่าไหร่ แต่พอเดาๆได้ว่าไม่เกิน ยี่สิบสี่ นิ้วอย่างแน่นอน คนที่ แปด เจนนี่อัลภาชน์ เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงที่ดูแลตัวเองแบบสุดๆ เป็นซุปตาสายสุขภาพตัวแม่ แม้ว่าจะอายุหลักเลขสี่แล้ว แต่ก็ไม่เคยหยุดที่จะดูแลตัวเอง เอวบางถึง ยี่สิบสอง นิ้ว แม้ว่าจะมีคนทักแต่เธอนั้นก็บอกว่าถึงจะตัวเล็กแค่นี้ แต่บอกเลยว่าแข็งแรงมาก คนที่ เจ็ด ญาญ่าอุรัสยา ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่เอวบางร่างเล็ก ที่เวลาโพสต์ภาพลง ไอ จี แต่ละครั้งก็เผ็ดร้อนไม่เบา โดยเอวของสาวยาย่านั้นอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบสาม นิ้ว เรียกได้ว่ากำลังดีเลยจริงๆ คนที่ หก แอนทองประสม แม้ว่าจะผ่านตัวไปเป็นผู้จัดการแล้ว แต่เธอนั้นก็ยังคงดูแลตัวเองสม่ำเสมอ เห็นแบบนี้แล้วขอบอกเลยว่าเอวของเธอนั้นเล็กเพียงแค่ ยี่สิบสอง นิ้วเท่านั้น คนที่ ห้า มากกี้ราศี สำหรับคุณแม่ลูกแฝดที่เอวบางร่างเล็กมาก มาพร้อมกับรอบเอวถึง สิบเก้า นิ้วเท่านั้น ถือได้ว่าเป็นคุณแม่ลูกสองที่ดูแลตัวเองแบบสุดๆ คนที่ สี่ เบเบ้ธันชนก เป็นอีกหนึ่งสาวที่ออกกำลังกายหนักมาก ใครที่อยู่วงการของเบเบ้จะรู้กันดีว่ารอบเอวของเธอนั้นอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว แถมยังมีกล้ามหน้าท้องอีกด้วย เห็นตัวเล็กๆแบบนี้แต่บอกเลยว่าแข็งแรงแบบสุดๆ คนที่ สาม แอร์ภัณฑิลา เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว แต่ก็เป็นอีกหนึ่งดาราไซส์มินิ ซึ่งก่อนที่จะมีน้องทิลา เธอก็เคยออกมาวัดเอวให้ดูว่าเอวของเธอนั้นบางถึง ยี่สิบสาม นิ้วกันเลยทีเดียว แม้ว่าปัจจุบันเธอจะมีลูกแล้ว แต่ก็ถือได้ว่าเธอนั้นยังเป็นดาราสาวไซส์มินิอยู่ คนที่สองเตยจรินพร ขวัญใจไอดอลยุคบุกเบิก แถมหน้าเด็กตลอดกาล อายุหลักเลขสามแล้ว แต่ก็ไม่เคยคิดที่จะหยุดดูแลตัวเอง ที่เห็นจะเป็นคนตัวเล็กแบบนี้ แต่เธอนั้นก็มีเอวอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้ว ถือได้ว่าเป็นนักแสดงสาวเอวบางร่างเล็กเลยจริงๆ คนที่หนึ่งลิซ่าลลิสา ไอดอลสุดโด่งดังที่มีการบอกเล่าที่ได้เจอกับลิซ่าตัวจริง โดยบอกว่าเป็นคนที่ตัวเล็กมาก หนึ่งในนั้นก็คือดีไซเนอร์ชื่อดังที่ได้มีโอกาสดีไซน์ชุดให้กับเธอ โดยบอกว่ามีการปรับลงมาจากเดิมจากไซส์ เอ็กซ์ เอส เพราะว่าลิซ่านั้นเอวบางเพียงแค่ ยี่สิบสอง นิ้วครึ่งเท่านั้น